ปากแม่นสิแม่นบ่หลวงตาเฮาชัดโลดดิ
ครับแม่น
แม่นบ่
แม่น
อันนี้เฮาบ่กล้าเว้าปานนั้นแม่นบ่ล่ะเออแต่ว่าไอ้พวกหมูพวกหมามาเกิดนั่นก็ว่าซื่อๆนะแต่หลวงตานี่ใครมันก็โคตรเชื้อเราใครล่ะไปตบปากให้มันปากไม่พูดไม่ได้ด้วยมันเป็นมาจากไหนมันพูดแบบนี้เห็นไหมหลวงตาบัวเฮาชัดโลดดิ
มื้อมื้อคืนหนูหลวงพ่อก็เว้าอยู่ค่ะ
แม่นบ่ ฮะ
ถามมีผู้มาว่ามาหลวงพ่ออีกเราสิพามาตบปากให้ว่าซั่นแล้วว่ามื้อคืน
หลวงพ่อมานพเว้าอยู่เด้ค่ะ เราเราเมมไว้อยู่ค่ะหลวงพ่อเมมคนที่คนที่มา
ว่า
หลวงหลวงพ่อมานพ
เม่นให้
เออ
ค่ะเพิ่นเว้าอยู่มื้อคืนออกอากาศเลยค่ะ
เออเพิ่นเว้าออกอากาศเลยค่ะ
เพิ่นว่าถ้าเกิดว่าถ้าผู้ใดมาว่ากับหลวงพ่ออีกสิพาพวกลูกศิษย์
เอา เออ
ไปเอาปืนไปยิงมันโลดเฮา
ไปตบปากเพิ่นว่า
จริงแต่หลวงพ่อมโน
ก็น้อยบัดมื้อคืนนี่ค่ะ
เพิ่นเว้ามื้อคืนนี่ค่ะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นเข้าไปเบิ่งเม่นที่ที่
สิว่ากับกับหลวงปู่นะคะ
เม่นให้หลวงปู่น่ะค่ะที่ที่ปรามาสหลวงปู่น่ะ
เออ เออ
บาดนี้เพิ่นก็ฮู้ว่าเป็นพระ เพิ่นฮู้ว่าเป็นพระพร้อม
เออ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเอาบล็อกโปรโปรไฟล์ไว้
ดี
ถ้ามันนั่นอีกน่ะไปหลวงพ่อศีลเฮาเหมา
เออ เออ
แล้วสิไป
รถไปเหยียบปากมันโลดว่ากัน
บัดนี้สิ
ไปตบปากมันนะ
สิเว้ามาดอกบัดนี้เฮาหายบ่เป็นเฮาสิยืมคำหลวงพ่อมนพมาหายดอก
เออ
เออหมาสี่พ่อสี่แม่มึงบ่พระผู้นี้เฮาสิว่าเอายืมขอโอกาสยืมคำด่าหลวงพ่อมนพมาด่าเด้อ
ครับ
โคตรพ่อโคตรแม่มึงบ่แม่นคนบ่สิว่านะนี่นี่หลวงพ่อมนพเด้อด่าเฮาสิว่า เอาปานนั้นแหละแม่นวะ
ครับ
เออเอาปานนั้นแหละ
อ่า
โอ้ยมันเว้าจังไดวะเฮามีแต่ธรรมมีแต่วินัยเว้าตามหลักคำสอนทั้งนั้นมันกลับว่าเทวดาบ่สามารถบรรลุมรรคผลปณิพพานได้แม่นบ่ล่ะเขาแม่นหลวงพ่อมนพนี่หมาสีพ่อสีแม่มึงเกิดมาบ่ได้แม่นเด้อหลวงพ่อมนพจัดโลดนี่น่ะ
ครับแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่เพิ่นบ่สิอ่อนซ้อนเฮานี่เว้าดีที่สุดแล้ว
แต่เพิ่นเว้าเมื่อคืนนี่อยู่ค่ะ
เออ
เพิ่นเว้าอยู่เนาะ
เออ
นี่นะเอามามื้อนั้นกลุ่มนึงมาหลายๆคนดอกมาหยังล่ะเอาเลยว่าหลวงพ่อมนพไล่ให้มาไล่พวกอีสานมาเพิ่นว่าอันหลวงปู่น้อยเพิ่นเว้าม่วนเดี๋ยวก็ลูกจังซั่นลูกจังซี่เออยามบ่ทันเครียดเฮาเลยว่าจังซั่น ไปหาหลวงพ่อไปหาหลวงปู่น้อยเพิ่นเพิ่นเว้าม่วนคือหยังนี่ลูกจังซั่นลูกจังซี่เออยามบ่ทันเครียดมันก็เว้าม่วนล่ะเฮาว่ามันยามมันเครียดก็บอกหมามาแต่ไสคือกันแล้วเลยว่า ไม่จะสร้างเนาะแม่นบ่
เนี่ยลูกอีหมาเนาะ
เออ นั่นแหละเห็นว่ามื้อนั้นลูกเขามาให้เบิ่งนั่นเออ
นะ
ตักมาบอกว่า
โอ้ยหลวง พ่อน้อยหลวงปู่น้อยเพิ่นเว้าม่วนคือหยัง
พวกนี้
แต่แม่นเฮานี่หมาสี่พ่อสี่แม่มึงโดนล่ะเพิ่น
เพิ่นมีแต่บอก
เพิ่นเว้าแหมเออ
เพิ่นมีแต่บอกให้มาเลยค่ะ
นะ
แล้วบอกไปไหว้บอกให้มามีโอกาสให้กราบมากราบ
แล้วมีโอกาสผ่านไปกราบหลวงปู่น้อยเด้อ
จังว่า อยากมาโดนแล้วล่ะค่ะมันบ่มีโอกาสจักเทื่อ
เลยบ่บ่มีโอกาสได้มา
ค่ะ
ภาษาหลวงปู่อยู่ เพราะหลวงปู่นี่บ่ได้มาบ่คิดว่าสิมายุ่งกับทางโลกเด้
ครับ
บวชมานี่ก็คือองค์หลวงตาเป็นผู้ที่คล้ายๆว่าเป็นผู้ที่ เขาเอิ้นว่า อยู่ในบล็อกหลวงตานะเพิ่นสอนไหม สอนตั้งแต่อายุสอนตั้งแต่ปีสี่สิบเอ็ดตั้งแต่ปีออกบวชได้เลย บ่คิดว่า บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่เลยอยู่ป่าอยู่เขาขนาดฝันนี่ยังคือสิคือสิชัดแท้นะ นี่น้อยนี่ฝันมาจังซี่เด้ออกจังซี่ไปจังซี่ เอ้ยก็ลาฝันจังซี่มานั่ง ยามมื้อแลงอีกแล้วบัดอ่ะมึงบ่เชื่อกูบ่เดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้ยผมตามีญาติเนาะหลวงปู่บ่ย่านไปหลวงปู่ย่านแต่หลวงปู่มั่นกับหลวงตาบัวดิ แต่หลวงปู่หลาหลวงปู่เขาไปกอดมันเนี่ยสมัยหลวงปู่เป็นฆราวาสน่ะ กอดตักเพิ่นบัดนี้หลวงปู่หลาเขมาประตูผู้เจ้าก้อนี่ เออเพิ่นกอดหลวงปู่บัดนี้หลวงปู่กำลังภาวนาหนักๆอยู่ในช่วงเป็นฆราวาสน่ะแต่หลวงตาบัวนี่เขาเห็นนี่เขาสั่นแล้ว กับรูปหลวงปู่มั่นนี่เขาเห็นซื่อเขาสั่นแล้ว ใจหายใจบ่ทั่วท้องแล้ว คือบารมีมัน มันคุ้มกันเลยน่ะนะลูกอ่ะนะ นั่นแหละ เขาไม่เขาบ่เคยตื่นผู้ใดเด้เขานี่แหละเขาย่านแห้ง ขณะนั้นไปวัดป่าบ้านตาดนี่เขาขึ้นมาในปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนั่นน่ะ นั่นแหละ ไปวัดป่าบ้านตาด เห็นหลวงตายางมาเท่านั้นละอันเฮานี่เหี่ยวสิแตกแล้วแม่มือสั่นยงสิขนาดพุ่นหลวงตาซ้ำขั้วพุ่นนี่เห็นเพิ่นน่ะ ตายแล้วนี่ที่นี่ครั้งแรกที่เห็นเพิ่นสดๆร้อนๆน่ะ โอ้ยอยู่ไปวัดป่าบ้านตาดเฮาสั่นเบิดน่ะเห็นบ่นี่เป็นจังซั่น นั่นเราก็ว่านี่ความ ความเคารพเพิ่น ก่อนเฮาสิตาย ก่อนสิกลับคืนสู่ป่าอีกขอกราบหลวงตาแบบสุดหัวใจก่อนน่ะนะก็สิลงมาจากเหนือดิ นั่นแหละพอหลวงตาก็ฝันปีสี่สิบเก้า ปีห้าสิบเฮาก็อาพาธตั้งที่ออกสุฟังบ่ล่ะก็ก็คิดว่าโอ้คงสิตายปีห้าสิบนั่นแหละแล้วปีห้าสิบน่ะตีกลับลงมา ปีห้าสิบ ตีกลับลงมา ได้กราบหลวงตาครั้งแรกเออลืมลืมเข้าไปปีห้าสิบ บ่เป็นห้าสิบเอ็ด มันมาห้าสิบเอ็ดในช่วง เอ้าห้าสิบเอ็ดเลยห้าสิบอยู่พุ่นห้าสิบเอ็ดลืมข้าวไปห้าสิบเอ็ดนั่น ปีห้าสิบเอ็ด พอมาจำพรรษาอยู่ภูมิน พอกับเตรียมพร้อมได้กราบแล้วก็สิหนี ขึ้นเหนือน่ะนะที่อยู่ในป่านั้นเขาลูกไปจนตายเพราะตั้งใจไว้อย่างที่ กราบผู้กราบป่าผู้มันสอนสั่งเฮาอยู่ในป่าในเขา คันบ่มีเพิ่นนี่บ่มีหลวงปู่เด้ ให้เข้าใจเด้อคันบ่มีหลวงหลวงตาบัวบ่มีหลวงปู่น้อย บอกตรงๆเลย เขาว่าเฮาเฮาเว้าขึ้นเฮาบอกว่า เนี่ยคันบ่มีหลวงปู่น้อยเอ้ยบ่มีหลวงตาบ่มีหลวงบ่มีหลวงปู่น้อยเด้อ บอกให้ฟังสดโลดเฮาเลยว่าจังซั่น เขาก็ว่าเฮานี่เอาหลวงตาหาอยู่หากิน เห็นบ่คอมเมนต์มาช่วงนึงที่เฮามาอยู่นี่ใหม่ๆอ่ะ เขามาด่าเฮาน่ะ หลวงพ่อน้อยเอารูปหลวงตาลงเดี๋ยวนี้เขาว่าน่ะรูปหลวงตาเฮาอย่าเอารูปหลวงตาบัวหาอยู่หากินเขาว่า เฮาแล้วโคตรแม่ของพ่อเฮาเลยว่าจังซั่นกูก็เขาลูกของกูนี่ ศูนย์หลายแม่เบิ่นั่นแม่จะได้จังว่าเฮาจังซั่นแม่แม่นบ่ล่ะ เฮาก็เคารพของเฮาเอาไว้กราบไปไหว้มันผิดหัวผิดอันเกิดอันเปรตผิดผีอิหยังก็สู้กระดอกกระเดียดเฮาว่า หมอก็เลยไล่ย้อนกันเห็นผิดเฟซหนีเลย ว่าให้ให้เอาภาพหลวงตาบัวลงเลย ว่าเฮาเอาหลวงตาบัวหาอยู่หากิน ว่าเฮาหลวงตาบัวเอาหาอยู่กินอะไรเอาการเทศหลวงตาบัว เอามา มาท่องจำแล้วมาเทศมันวางสิ เอา โอ้เทศอยู่ไสเฮาว่า นี่ล่ะลูกก็เลยขอโอกาสให้เฮาไลฟ์สดกับเรื่องนี้ล่ะ เขาว่าเฮานั่นท่องจำอันการเทศหลวงตามาไว้น่ะนะแล้วก็เอาเขียนหนังสือมาเทศนะ คือจิตบริสุทธิ์จังซั่นนะก็จิตบริสุทธิ์อีหลีนั่นสูกูสิว่าจังได๋เฮาเลยว่าจังซี่น่ะ สูจะว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์แนวใดเฮาเลยว่าจังซี่ นั่นแหละคันบ่หลวงตาบัวเนี่ย ขนาดจิตบริสุทธิ์อยู่ตั้ง หกเจ็ด เดือนหลวงตาบัวบ่เข้าหาดิ เพราะว่าจิตบริสุทธิ์นี้ไม่มีใครที่จะเจอได้ง่ายๆนอกจากหลวงปู่มั่นและหลวงตาบัว นี่ระดับนี้เด้นี่ ระดับจิตบริสุทธิ์นี่ คือจังเอาผ้าขาวของเฮานี่กองไว้ในหัวใจนี่ เวลาคิดนี่มันวูบกองมาอย่างสะอาดแล้วนะเห็นแต่เห็นแต่มันสะอาดออกมา แต่ปึ๊บมันกองวูบขึ้นมาเลยเด้นี่คือจิตบริสุทธิ์ ตั้งแต่เดือนมีนาพุ่นเฮา จนถึงกุมภาพันธ์พุ่น ปลายเดือนกุมภาพันธ์สว่างสบายแล้วกุมเอ้ยมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา พุ่นน่ะเดือนกันยาพี่มันจังลงกัน คันบ่มีหลวงตาเข้าไปบอกนี่ครับ หลวงตาบัวเข้าไปเลยกำลังติดบริสุทธิ์อยู่นี่ น้อยๆออกจากป่าได้แล้ว ผู้ใดย่างมากซั่นดอก อ่า คือย่างมากคือยังหลวงปู่มั่นแท้วะ แนวหลวงเพิ่นเอาอันผ้าอังสาพันพันพันผ้าอังสานะ พันพันผ้าอังสาไว้นะ นั่นแหละมันพันหมองนี่ขึ้นนะ เอาคือหลวงปู่มั่นแท้ย่างก็คือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาแนมเบิ่งมาใกล้ๆแม่นหลวงตาบัว ขนาดฝันเด้ออกจากกฎปั๊บไปกราบเพิ่นปั๊บเลยกราบตีนเพิ่นปั๊บเลยเด้ ขอโอกาส พ่อแม่ครูอาจารย์ มาด้วยเหตุอันใด ก้าวอยากทราบเหตุผลนั่น เฮามาบอกตัวไปเฮ้ย มื้อนั้นบ่บอกคำว่ามึงเด้ เฮามาบอกตัวไปเฮ้ยออกจากป่าได้แล้วน้อย มันอยู่หยังอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวเดี๋ยวนี้ พุ่นออกไปพุ่น สี่มือไปพอสี่มือไปไปเอ้าเห็นพระอยู่สี่หารูปนั่งอยู่น้ำบันต้นไม้อยู่ริมสา เอ้า นึกว่ามันเฮามาอยู่ป่าผู้เดียว นี่แหละใส่ปัญหาเฮาเด้ ใส่ปัญหาเฮาได้มื้อนั้น ออกจากป่า ปุ๊บปั๊บเลย ขอโอกาสปุ๊บปั๊บ เอาหัวใส่หลังเท้าเพิ่นปั๊บเพิ่นยืนเด้ เอาหัวใส่หลังเท้าเพิ่นปั๊บ ปุ๊บปั๊บเลยออกมาบัด เข้าไปในกฎ เตรียมสิเก็บกฎสินำเพิ่นออกไปนะ ฟ้าวแห้งหลาย ปุ๊บปั๊บฮู้สึกโตไหม จังเอาคือฝันแต่ว่าหมอบได้บัด หมอบคือจังหมอบอยู่นำเท้าเพิ่นนะ คือฝันจังซี่คือตีปัญหาคักแท้บาดนี้เห็นบ่ ตีปัญหา นั่นแหละก็ว่าออกจากป่าคือว่าป่าตัวนี้มันก็ยังหลงโลกหลงทางอยู่เพราะว่าจิตบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์นั่นคืออวิชชา มันร่วมตัวกัน นั่นแหละที่หลวงตามันเทศไว้ว่านั่นคือพระอนาคามีเด้ ตายค่าความบริสุทธิ์นั่นไปแค่สุทธาวาสนี่น่ะ หลวงตาบัวมันเทศไป เขาสิฮู้จักหยังเขาก็ฮู้ว่ามันบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ของมันเป็นจังซั่นไผสิฮู้ล่ะเนาะเพราะหวังบางบางคนบางคนบางคนคิดว่ามันเจ้าของพระอรหันต์น่ะเด้นั่น นี่ว่าแม่นๆแล้วเพราะว่าจิตมันบริสุทธิ์แล้วนะ เวลาบอกมันก็บริสุทธิ์เบิดมันซ่าเบิดขนาดช่วงที่บริสุทธิ์นั่น ญาติโยมใส่บาตรจังซี่ขนหัวตั้งเถลือเด้ มันซักฟอกของมันเลย โอ้ยจนเขาจนบ้านอันจนไอ้ไอ้วัดป่าพิเศษชัยรามบ้านหนองนาแซงตำบลลำจันทร์อำเภอเซกาในสมัยก่อนจังหวัดหนองคายเขาว่าหลวงปู่เป็นปอบใกล้บ่ได้ ขนลุก หัวตั้งเธอเลยไห้ก็มี เขาบ่ฮู้จัก เขาก็จักสิอธิบายแนวใดเพราะว่าธรรมนี่มันเป็นธรรมที่ บ่สามารถที่จะอธิบายได้แม่นบ่ล่ะ เขาก็รู้ของเขาจังนั้น เอาไปมาโอ้ย พูด ไปลงปฏิโมกข์ที่นี่จะฮู้จักกัน นี่แหละหลวงตาบัวเฮาเพิ่นใส่ใหญ่เฮาปานนั้นดิ บอกกันบ่ได้เด้มันบอกว่าตัวนี้คือนั่นตัวนั้นคือนี่บ่ได้เด้ เพราะว่าสันทิฏฐิโกบ่ล่ะจะรู้เองเห็นเองปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนเด้ คันที่ไปบอกว่าอันนี้คือนี่บ่ได้เด้ มันที่เป็นของการบอกเป็นสัญญา นั่นน่ะไม่ใช่ปัญญาของเราที่จะประหัตประหาร ว่านี่ท่านมันบ่ฟังไผเด้ ขนาดเทศหลวงตาบัวมันยังบ่ฟังดิ จิตบริสุทธิ์นี่ผู้ใดมาเทศโปรดนี่มันก็บ่งึด บ่ซั่นหลวงตาบัวสิได้ อันอันนั้นบ่สิได้เถียงกับหลวงปู่มั่นบ่ <laughs> จนวัดหนองผือในก็เจิงบ่นึกว่ามันพระที่ฆ่ากันหมดได้ อันเดียวกัน มันบ่มีคำว่าสะทกสะท้านมันดิ่งเลยในช่วงนั้น ปุ๊บปั๊บปั๊บบ่เคยเห็นเนาะอีหยังออกจากป่าเนาะเอาไปลงปฏิโมกข์ เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี่ เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ลงปฏิโมกข์ ร่วมกับหมู่ มีพระรูปหนึ่งชื่อว่าหลวงพ่อวัฒนา นั่นเพิ่นเป็นศิษย์ ของหลวงปู่วันอุตตโม นี่ เพิ่น อยู่เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนั่น อ้าบักใดบักใดมีธรรมะมาเว้าสู่เฮาฟังได้เว้ย เพิ่นบอก ลูกศิษย์กูนี่มีแต่หมูแต่หมา ภาวนาบ่เป็น แม่นอยู่ดอกลูกศิษย์เพิ่นนั่น มีแต่นักเลงถือเขาทุบนะบางคนซักยุงสินั่นงอกๆอยู่นะเป็นพระนะ เฮาคิดจากหัวอยู่นะโอ้จังสิมาบวชว่ะกว่าสิแสดงอาบัติได้ถึงซักดิ้นซักงออยู่นะเสียเสียนเพราะว่าถือเขาตีหลายนะเพิ่นได้ว่าลูกศิษย์เพิ่นมีแต่หมา อืมเฮาก็บ่ปากดอก <laughs> บ่บ่ปากเอาไปมากพาเราไปลงปฏิโมกข์สามสิบสี่สิบรูปเหลือแต่เฮารูปหนึ่งกับพระที่นั่งอยู่ ท่าเฮาอีกเว้ย เป็นนักเลงเนี่ยนะ คือท่ากันเอาพระรูปนึงก็เลยข้างไปขอโอกาสครูบาอาจารย์ ผมมีธรรมะที่เราถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ บ่ได้เล่าถึงบริสุทธิ์ ทุกมื้อนี้สติผมมันมากผิดปกติ ยืนเดินนั่งนอน พูดคิดดื่มทำ สติบ่ห่างกาย เวลานอนสิหลับก็ฮู้ หลับแล้วสิฝันก็ฮู้ ฝันไปฝันไปสิตื่นก็รู้ นี่คือสติมันมาก ขอโอกาสครูบาอาจารย์ อันนี้มันคือสติหลายแต่มันเป็นอีหยังเนาะ ว้ายก็ปั้นใส่หลังตุ้มเลยใส่หลังหลวงปู่ไหม มันเป็นนิสัยจังซั่นนะ เฮ้ยมึงเป็นโดนไปเป็นใส่คำนี้เลยได้ไหมมึงเป็นโดนไป ผมเป็นโดนแล้วครับ อันนี้ปาก็ไปหกเจ็ดเดือนแล้ว มึงหูว่าบ่นี่ ทำชั้นนี้ คืออีหยัง บ่แล้วเขาน่ะ เก้าบ่ฮู้ก็เก้าก็ฮู้บ่บ่เก้าบ่ถามพ่อแม่ครูอาจารย์ซั่น ทำชั้นนี้จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้เพิ่นใส่คำนี้ คำอันนี้บ่เคยได้ยินจักเทื่อ บ่เคยได้ยินในการเทศน์หลวงตา บ่เคยได้ยินในการเทศน์หลวงปู่หลาอาจเพิ่นสิเทศน์ไว้แต่เราบ่เคยได้ยินน่ะนะ นั่นล่ะ พอได้ยินเท่านี้ปั๊บ จิตที่มันจอบริสุทธิ์อยู่นี่ มัน มันเลยสงสัยพอเข้าใจว่าบัดนั่นล่ะ เอ้า คือบ่เคยได้ยินจักเทื่อนะคำว่าสิเกิดก็ได้บ่เกิดก็ได้นะ มีแต่ว่าโสดา สกิทาคาอนาคาพระอรหันต์แม่นบ่ล่ะ นี่รูปฌานสี่อรูปฌานสี่นิโรธสมาบัติแต่อันนี้คำนี้บ่เคยได้ยินนะ ไอ้คืออีหยังเนาะ นั่นแหละมันก็เลยสวนขึ้นมาในความรู้สึกที่บริสุทธิ์ว่าผมบ่เกิดอีก ผมจะไปพระนิพพาน สัตว์น่ะสัตว์ถึงเลยหนาซ่าเลยเด้ น่ะสองต่อสองใส่กันเนาะ เออ เพราะฉะนั้นฟังเรื่องเฮาสิเว้าเรื่องนึงให้ฟัง เพิ่นก็ยกกันเทศหลวงปู่เทศเทศรังสีเด้ หลวงปู่เทศรังสีเทศไว้ เฮาฟังแต่เป็นฆราวาสเหมือนกันนี่แต่ว่าเวลาจิตบริสุทธิ์มันสิลืมเบิดเด้ เพราะมันเป็นสัทธิติโกในการรู้เองเห็นเองนะมันจะตังรู้เฉพาะตน เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิปานนั้นเด้ นั่นแหละมันพอมันขาดจากตัวนั้นปั๊บ ไอ้พอมันยึดตัวนั้นปั๊บมันก็สิเป็นบริสุทธิ์ของมันอยู่จังซั่นเลย พอเพิ่นบอกจังซั่นปั๊บเพิ่นก็เลยยกกันเทศหลวงปู่เทศรังสี นี่เป็นสมมุติเด้อที่เว้าสู่ฟัง เกิบบ้านเฮา ภาษาไทย เอิ้นว่ารองเท้าเห็นบ่สมมุติ ก็เกิบตัวนี้แหละ พ่อพระราชาไปไปไปใส่เพิ่นเอิ้นฉลองพระบาทก็เกิบอันเฮาบ้านเฮานี่แหละ เพิ่นบอกขึ้นเด้ มันก็จ้องอยู่เด้เพราะมันบ่เคยได้ยินน่ะนะบ่เคยได้ยินที่ว่าจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้นะมันเลยมันเลยสติที่มันจ้องอยู่ความบริสุทธิ์มันเลยออกมาพอเข้าใจบ่นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันน่ะมันมาฟังตัวนี้แต่จริงมันบ่ฟังไผเด้มันสิฟังตัวบริสุทธิ์มันมันว่ามันถูกต้องแล้วนั่นแหละก็ว่ามันเป็นทิฏฐิแบบชนิดที่บอกว่าผู้ใดกันลากออกมาบ่ได้นอกจากที่บารมีมันเต็มเปี่ยมของมันในการบ่มบารมีเต็มมันที่ออกมาได้พอเพิ่นว่าเสร็จปั๊บฟังหลวงตาบัวท่านแล้วเพิ่นอันไปติดผู้รู้ท่านแล้วติดจุดติดตอมเพิ่นนึกว่าเป็นพระอรหันต์ก็เลยพิจารณาเอาร่างผู้หญิงมาแก้ปากให้งึกงักเพิ่นจึงรู้ว่าเพิ่นบ่ทันทิ้งกิเลสนั่นติดสมมุติจุดตอมเท่านั้นแหละอ๋อจุดตอมมันขึ้นเลยนี่แหละคำว่าจุดตอมเนี่ยเฮาบ่ได้ไปเอากันเทศหลวงตามาเทศหลวงพ่อเพิ่นเทศปั๊บเมื่อนั้นเพิ่นก็บอกว่านี่จุดตอมหลวงตาสติกำลังปัญญามันก็จี้ตัวนั้นมันก็พุ่งขึ้นมาทันทีโอ้นี่ก็จุดตอมนี่ก็จุดตอมทันทีเลยน่ะนะมันก็เลยจุดตอมมาแต่พุ่นเลยมันบ่ได้ไปเอาการเทศของพ่อแม่ครูอาจารย์มาใส่เด้เพราะว่ามันก็เป็นจุดตอมอันเดียวกันแม่นบ่ล่ะที่ใช้คำว่าจังไดภาษาไทยเห็นบ่ล่ะนั่นล่ะภาษาไทยก็จังว่าจุดว่าตอมแม่นบ่ล่ะมันก็เป็นจุดเป็นตอมอยู่จังซี่นะนั่นล่ะพอจังซั่นพอแต่ว่าจุดตอมเท่านั้นมันก็ปั๊บเลยโอ้แสดงว่าเฮาที่บริสุทธิ์นี่คือจุดตอมตัวนี้เห็นบ่ล่ะมันก็ซัดกันเลยมันก็เตรียมพร้อมเลยบัดนี้มันก็หาวิธีคล้ายๆกับว่าย่างอ้อมนะย่างอ้อมบริสุทธิ์บัดมึงเด้อกูเห็นแล้วน่ะนะพอเข้าใจบ่กูสิฆ่ามึงนี่ลงปฏิโมกข์สักแต่ว่าลงแต่ว่าสติกับอันนั้นจ้องกันอยู่พุ่นนะอยู่ทางในพุ่นน่ะฟังปฏิโมกข์เพิ่นสวดไปออกจากนั้นปั๊บนั่นแหละมือเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสี่จุดตอมจุดตอมจ้องกันตลอดเลยภายในมันมันจะไม่ไปที่อื่นมันจะรวมที่จุดต่อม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 ตั้งแต่ได้ยินคำนั้นเลยมันจี้ตรงนั้นเลยตรงบริสุทธิ์เลยบริสุทธิ์นี่แหละคือจุดต่อมเห็นบ่